ดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นพี่น้องเนาะ เอาวันนี้มาตามแนวทางเจ๊นางครับผมเนาะ กะคือว่าพญานาคขึ้นรถแล้วพี่น้องเนาะ ฮือฮาฟ้าปีนหลาย ขึ้นยามใดออกยามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอางวดนี้มื้อลอยกระทงก็ขึ้น แล้วก็หลังมาหลังมาก็มาขึ้นอีกสอง ขึ้นสองรอบเลยพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้ครับผมเนาะ เอาเป็นจังใด ไปฟังนำกัน เพิ่นจะฟันโค้งสุดท้ายให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางเจ๊นางไก่ย่างครับผม
ดีคนเด้อ บัดนี้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โอ้ โค้งสุดท้าย ฟันธงละมื้อนี้
ฟันธงละมื้อนี้ บ่ไปไกลดอก อ้อมแอม อ้อมแอมอยู่นี่ล่ะ
ไปจังได๋คือได้อ้อมแอมอยู่แถวนี้
อันอ้อมแอมอยู่กับรถนี่ หากินอยู่กับรถนี่ล่ะติ
มาหลายงวดแล้วว่าเถาะ
ลาวก็มาแล้วเด้ พุธเพิ่งหัน 16
โอ้ ออกแล้วติ
ออกแล้ว
โอ้ ฮ้องไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย บัดนี้สิมาไทยละมั่งบัด
เออ
16 นี่บ่
แม่น 16
พญานาค
เนาะ
ขึ้นรถ
พญานาคมาขึ้นอีก
ความเชื่อเด้อ เอฟซีเด้อ
ต่องวดกับฝันว่าผู้เดียวนี่ดี แม่น ผู้เก่านี่ว่า
ผู้เก่านี่ล่ะ
อื
ม ฝันอีกอะ ขับรถเข้ามาอีกอะ
บ่แม่นเพิ่นมาย้ำเลขให้บ่
จังว่าล่ะ ขับรถเฮาแก่เฟียงมาก
โอ้โห
โอ้
เอาเป็นแก่เฟียงมาละป้ายทะเบียนรถเด้อ ซั่นเพิ่นว่า ไปเฮ็ดมาให้ใหม่ละล่ะ ซั่น 3061 3061 จังได๋ ซั่นดอกว่าน่ะ มันนั่น เลขทะเบียนข่อยมันนั่น 3061 เนี่ย จะไปเฮ็ด 0361 มาจังได๋น่ะ มันงามแล้วล่ะ 361 น่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
งามจังได๋ ตำรวจจับก็คนละอย่างกันเลยว่าเนาะ
โอ้ ทะเบียนมันงามแล้ว
361 น่ะมันงามแล้วว่าซั่น
โอ้
เอาจะไปสลับให้กันเฮ็ดจังใดบัด ตำรวจก็จับหัวคนตัวก็เลยว่า ทะเบียนข่อยมัน 3061 เจ้าไปเฮ็ดอัน 0361 มา มันก็ตำรวจจับคอข่อยคน
มันบ่ถูกต้อง
เอ้ย เอาไปโลด ว่าซั่น อันนี้ละงามแล้ว บอกว่าข่อยนี่ว่าซั่นว่า
โอ้
เออ หน่อยเนาะ
มาเปลี่ยนทะเบียนให้อีก
เออ มาเปลี่ยนทะเบียนให้เป็น 361
แล้วแต่ก่อนผู้นี้ก็มาเปลี่ยนให้บ่แม่นติทะเบียน
แม่น มาเปลี่ยนให้
ตามที่จริงทะเบียนเป็น
3061
3061
เพิ่นมาเปลี่ยน 0361
0361 อีก
เปลี่ยนหลักร้อยให้
โอ้ เป็นหลักร้อยซื่อ
ๆ เปลี่ยนสลับ
เปลี่ยนหลักพัน
โตทั้งหน้าให้ซื่อ
เออ
แต่ว่า 61 ยังอยู่ไทยดิ
61 คือเก่าอยู่ เพิ่นว่า 361 น่ะมันงามแล้วเพิ่นว่า
จ้ะ
โอ้
มันสิงามจังได๋ ซั่นดอกว่ามันบ่แม่นของมันก็เลยว่า เอาไปโลด มันบ่มีไผจับบอกรถมาจับข่อยนี่ว่าซั่น
โอ้
เออ ซั่นดอกว่าก็เลยสะเดิดตื่น
<laughs>
ยังมากับเพิ่น
ก็ถือว่ามาย้ำตัวเตี้ย
เออ สิมาย้ำบ่ ซั่นดอกว่า
อันให้ถามในอันตะตองวดนี่
แต่ตองวดน่ะเพิ่นก็มาเขียนให้
อันนี้น่ะ
แม่น
อันนี้เขียนให้บ่จ้ะ
เพิ่นมาเขียนให้ มันเขียนบ่ถูกเลยหั่นน่ะ
โอ้ เขียนบ่ถูก
เพราะไว้บ่เขียนบ่ถูกหรือไผ
แม่น มันต้อง 817
โอ้
โอ้ติ
โอ้
ยเป็นไงเนาะทีมงานนี่เนาะ
โอ้ไปเขียน
เออ
781 718มานี่
เอ
เออ
โอ
อ
้
มันต้อง 817
อืม
เออ
เออเพิ่นเขียนให้น่ะ
อ่า
ว่า
เพิ่นเขียนให้เลย
แม่นเพิ่นมาเขียนให้ว่าที่แรกเพิ่น
อืม
งวดต่อเพิ่นจูงงัวกับเป็นกล้วยมามันก็
เออ
7887แม่นบ่เพิ่นว่าอัน
อ่า
เออ
8
98เพิ่นว่ากล้วยก็เก้า
เออ
งัวก็เจ็ดแม่นบ่มันเลย
9
เออ
เป็น 998
อืม
เออ
ครับผม
9 9 อีหยังน่ะ78น่ะ
อืมอืม
มันก็เล่นเฮาสลับบ่เป็นเพิ่นว่า
อืม
อันนี้มาที่เขียนให้เพิ่นว่า
อืม อ่า
เออ
เขียนให้เลยเต้ตัวนี้เต้
เลยเขียน 817
817
ล่างนี่บ่รู้35หรือ55มันเขียนเป็นสองต่อลงมาน่ะ
อืม
อ๋ออันนี้คือตองหัว
เออ
เออคือต่องวด
เพิ่น
บาดนี้คลิปที่สองนี่
บัดนี้บัดนี้เพิ่นสิไปว่ารถไปจอดไว้ไสแล้วคือบ่เห็นมายืมแน่ว่าซั่นว่า
โอ้อันนี้ฝันครั้งที่สอง
อันมือแรกล่ะ
เออเออ
อันที่ว่านั่นน่ะ เพิ่นเลยมาถามหารถอยู่
โอ้จากหลังจากอันนี้
อันนี้แหละคืนเดียวกันน่ะเออบัดเพิ่นสิไปเพิ่นเขียนเลขให้แล้ว
มาถามหารถอยู่
อืม
อ่า
รถไปไสเพิ่นว่ารถก็อยู่ในโรงมันพุ่นล่ะมายืมแน่ว่าซั่นว่าก็เลยสะดุดตื่น
อ่า
เราถามหารถพร้อมมื้อนั้น
เออแล้วมื้อคืนล่ะเรามาเอารถไปบัดนี้
อ่า
แกเพียงเต็มมา
อ่า
มีเฟี้ยงเลยบอกในรถ
แม่นมีเพียงอยู่ในรถเต็มอาญาอยู่
อืม
เอารถใหม่ๆเอาคือเอาของกันไปแก้เฟียงซั่นว่านะ
อืม
อ๋อ
อ่า
<laughs>
แต่ว่ายืมแน่ซั่นว่า
อืม
ป้ายรถเด้อซั่นน่ะรถจังได๋ซั่นดอกว่าไปเฮ็ดจังไดก็มันหลุดว่าซั่นถอยไปตามกันแท้ว่าซั่นว่า
เออ
ก็เลยว่า
อืม
นั่นน่ะเฮ็ดมาให้ใหม่แล้วว่าซั่น
ป้ายรถ
มันบ่แม่นแน่น่ะซั่นดอกว่าน่ะไปเฮ็ดมาจังไดมันก็มัน3061จะไป0361มาให้ข่อยจังได361น่ะมันงามแล้วว่าซั่นว่า
อ่า
โอ
ตอนนี้ล่ะมันงามแล้วว่าซั่นว่า
้ อืม
งามจังได๋ตำรวจสิจับแล้วซั่นดอกว่าคนละอย่างคนละยี่ห้อก็เลยว่า
เออ อืม
หมอมาจับข่อยโลดว่าซั่นว่า
อืม
มันบ่แม่นป้ายข่อยเด้นะว่าซั่นว่า
เออ
เอาไปโลดเอาไปโลดว่าซั่นบักใดสิจับบ่มาจับข่อยพี่ว่าซั่นก็เลยสะเดิดตื่น
มันสิมาทั้ง
โอ้
สี่ตัวรถ
มางวดนี้เว้าดูตัวนี้
แม่นเว้าคือจังเราเคยมีชีวิตอยู่ล่ะ
เออ เออสามสี่งวดขึ้นหลังนี่
อ่า
บ่ค่อยเว้า
บ่เว้าอืม
มาบัดนี้เว้า
อืม
อืม
มาบัดนี้เว้า
แต่ไพ่ 16ปีนต้นไม้พุ่นน่ะ
แม่น
อืม
มาบัดนี้เว้าได้เถียงเขาพร้อม
เออ
อ่า
คือจังเรามีชีวิตแล้วมักเถียงกัน
อืม
เพราะว่าอันนั้นอย่าเฮ็ดมันบ่แม่นอันนี้เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยแล้วก็แล้วเฮ็ด
เออ
เออ
งานนำกัน
เออ
เออ
อืม
ถึกไทยถึกด่ามาก็ถึกด่านำกัน
เออ
เออ
อ่า
<laughs> ยังไงสิแล้วแล้วแล้วรถ
อืม
สิเป็นจังซั่น
อืม
เอ้ยคือกันเนี่ย
เฮ็ดมาแล้วได้ก็เอารถติ
เออ
เออ
เอารถงามแล้วบ่361นี่
เออ361 361จังไดมัน3061มันต้อง0061ต่อบ่เอา3นี่ล่ะใส่งามแล้วว่าซั่น
ตามที่จริงป้ายน่ะมันเป็น 061เนาะ
อืม
แม่น
อืม
รับแค่นั้น
061จังว่ามันสิทั้งลาวทั้งไทยบ่จังใดก็ได้พิจารณาเอาต่อ
เออ
เนาะ
อืมไปได้ทั้ง
สลับ
อืม
เออ
ทุกอย่างแหละพี่น้อง
สลับเอาศูนย์ออกกับสามมาใช้แทน
อืม แม่น
เออศูนย์บ่วนมาซื่อ
เออ
ศูนย์มันไปอยู่ทางหน้า3
เออแต่ว่ามีมาทุกตัวอยู่
มีตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเพียงว่าสลับซื่อๆนั่นล่ะก็
อืม เออ
นั่นล่ะเนาะเป็นแนวทาง
อืม
พิจารณาเอาเนาะ
อืม
3061แน่ๆมาย้ำเมื่อคืนนี้
มาย้ำคักๆคือ 30 0361
แม่น 361 เพิ่นบ่เอาสามตัวดอก เพิ่นบ่ได้ว่าอันฮอดศูนย์ดอก มีแต่ว่า 361
โอ้
ศูนย์บ่มี
ศูนย์บ่มี
มี
แต่ว่า
ฟังคัก
มีแต่เพิ่นเว้าเองว่า 361 น่ะมันงามแล้ว
โอ้
มีแต่เจ้าของว่ามันงามจังใด๋ ข่อยมัน 06 061 จะมาใส่ 0361 มันก็ถืกจับเพิ่นตัว ว่าแต่เราว่า 361 น่ะมันงามแล้ว
โอ้
แสดงว่าไปย้ำตัวนี้คักๆ ตัวนี้
งามแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ งามคักแล้ว
งามแล้ว 361 มาย้ำตัว
เนาะ
หรือจะสามตัวแตก
จังว่าว่า
เพิ่นให้สามตัว
เพราะว่านั่นพญานาคก็ขึ้นรถอยู่เด้
เออ
มันว่าแต่มันก็มาลาวแล้วหันมาไทยเนาะ
เออ แม่นอีหลี
พิจารณาเด้อ เออ ซี่เอ้ย แต่เก่ามันเคยขึ้นมันเคยออกอยู่เด้
เออ
จะออก
เอาเรื่องเขาไว้
เอา
เอา
นี่แหละ
พิจารณาเอาเด้อ ฝากเป็นแนวทาง แต่เก่ามันเคยมันหนีอยู่เด้ มีห้อยขึ้นนะ
โอ้
คันเดียวเลยนะพี่น้อง ออกแล้วออกอีก ปีนี้ขวบเก่ามาอีกแล้วเพิ่นว่า
รถคันนี้แหละ รถคันนี้กินอยู่เบิดปี ปีก่อนนี่ก็เบิดปี ปีกายนี่ก็คือกัน ปีกายนี่ได้กินครึ่งปีเนาะ
เออ
เอา
แต่ปีแรกๆ เริ่มพญานาคขึ้นนี่กินอยู่เบิดปี
สลับเอาเนาะ มัก 63 ก็เอา 61 ก็เอาเนาะ
เออ
ตัวอยู่ในเนี่ยเนาะ
เอาเบิดนั่นแหล้ว รวมแล้วก็เป็นหกตัวพอดีแล้วนี่ 718 361 ขนาด
เอา ฝากเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ครับผม
โอเค
แม่นางมาก
สุขๆ มันๆ ครับผม
พี่น้องเนาะ พี่น้องสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะ เอา โตที่เพิ่นให้มา ที่ว่าก็ 817 ครับผม ก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แล้วก็สองตัว 35 แล้วก็ 55 ตัวที่เพิ่นมาเขียนให้ครับผม แต่ว่าโค้งสุดท้ายเจ๊นางบอกว่าเพิ่นมาให้สลับป้ายทะเบียนให้ ป้ายทะเบียน 3061 แต่ว่าเพิ่นเลยว่าเฮ็ดให้มาใหม่ 361 ครับผมเนาะ มันแม่นแล้ว มันถืกแล้ว เพิ่นว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อ เอา โชคๆ มันๆ ลำๆ เรื่อยๆ ครับผม สำหรับแนวทางเจ๊นางไก่ย่างครับ